ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแหละพี่น้อง วันທີ 29 ເນາະ ທີ 29 ພີ່ນ້ອງ ຝົນກະຄຶ້ມອີກຄືເກົ່າ ຈັກຊິຕົກໄປຮອດມື້ໃດ ເຂົ້າຫັ້ນເລີຍຊິບໍ່ແລ້ວຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າບ່າວດອນນັ້ນ ຫາກະແຊ່ນ້ຳຢູ່ ແລ້ວເລີຍບໍ່ແດດບໍ່ນາຍ ເລີຍຊິບໍ່ໄດ້ກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກະຢູ່ເຮືອນເນາະ ບໍ່ໄດ້ອອກມານາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ຕອນເຊົ້າ ຖ້າຟັງເບິ່ງ ຖ້າແດດກະອອກນະ ຖ້າມັນຄຶ້ມໆແນວນີ້ກະບໍ່ໄດ້ອອກນະ ເພາະວ່າມັນອອກໄປກະບໍ່ໄດ້ກ່ຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ່ຽວໄປເຂົ້າກະບໍ່ແຫ້ງ ກະບໍ່ໄດ້ເກັບກູ້ຄືເກົ່າ. ຖ້າຝົນຕົກລົງມາກະພໍດີແຫຼະ ຊິຫຍຸ້ງຍາກເນາະ. ນີ້ແມ່ນ້ຳເຄັງກຳລັງເຮັດກິນພີ່ນ້ອງ ກິນເຊົ້າ. ມີຫຍັງລະກິນ?
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ປາ
ປົ່ນປາເນາະ
ປົ່ນປາ
ແຕ່ວ່າປົ່ນເປັນໂຕເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ປົ່ນແບບຜົງໆ ປົ່ນແບບເປັນໂຕເລີຍ.
ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ
ປົ່ນປາກັບຕົ້ມໜໍ່ໄມ້.
ບ້ານນອກບ້ານນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາຫານບ້ານນອກບ້ານນາແນວນີ້ແຫຼະ ປົ່ນປູປົ່ນປາ ກິນໜໍ່ໝອກໜໍ່ໄມ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ໄປຈັ່ງຊັ້ນ. ເພາະວ່າຕະຫຼາດກໍບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາໜໍ່ໄມ້ໜໍ່ໝີ່ໄປນີ້ແຫຼະ.
ອີກຢ່າງມາເພິ່ນກໍຊິປິດຕະຫຼາດແລ້ວ.
ຫາໜໍ່ໄມ້ຂຸດຈຸຈີ
ມາກະອີກຢ່າງໜຶ່ງເຮົາກໍບໍ່ຫານໄປແດ່ ວ່າຊ່ວງໂຄວິດ ເພາະມີບ້ານໃກ້ໆນີ້ເພິ່ນກໍປິດເນາະ ເພິ່ນກໍຫ້າມປິດບ້ານປິດເມືອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໃຫ້ຄົນນອກເຂົ້າຄົນໃນອອກ.
ໃສ່ບັກນາວນຳບໍ່?
ເອີ ບໍ່ແມ່ນ ເອີ ບໍ່ໃຫ້ຄົນນອກເຂົ້າຄົນໃນອອກ ແມ່ນເດ້. <laughs> ໃສ່ໄດ້ຄືບັກນາວ ໃສ່ຕະຫຼາດ. ກິນເຂົ້າເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ປົ່ນປາ ແລ້ວກະຕົ້ມໜໍ່ໄມ້. ແມ່ນ້ຳຄິງເພິ່ນໄປຫາມື້ວານ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບເນາະ. ປາກະ ຕົວນອນໄປຕີມອງນະ ໄປຕີເນາະມອງແດ່ ໄປຕຶກແຫແດ່ ບໍ່ອຶດແນວກິນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍາມຝົນຕົກ. ໜ້າເສຍດາຍແຕ່ວ່າເຂົ້າໃນນາທີ່ມັນບໍ່ທັນແລ້ວ ຖ້າເຂົ້າໃນນາແລ້ວ ໂອ້ຍ ມ່ວນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນອນກໍແຮງປວດ ຫາປູຫາປາ ໃສ່ມອງ ໃສ່ເບັດຫັ້ນນະ. ແລ້ວກໍຊິໄປຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳເນາະ ເວລາໄປຫາກິນຫາຢາກຫັ້ນນະ.
ນີ້ ป่นจังซี่ได้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าไผเคยกินหรือบ่เนาะ ป่นเป็นโต
โต
ป่นน้ำได้ นี่แซ่บมาก กินกับต้มหน่อไม้เข้ากันโดยคนหูแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ ป่นบ่เบิดดอกเอาไป
เฮือนครัวก็สภาพก็สิบ่เป็นตาเบิ่งแหน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็เละๆลำๆ
โดยคนหูโดยบ่ทันจบทันงามปานใดดอกเนาะ
มันทันจบทันงาม <laughs> ก็คิดว่านั่นแล้วนะนี่เนาะพี่น้องแล้วเกี่ยวข้าวเนาะคือว่าสิ ปูกะโหล ปูกระเบื้องหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็จ้างช่างเพิ่นมาเนาะ
แป๊บนึงเด้อ
คิดว่าแล้วนะนี่แหละว่าสิลงมือเฮ็ดเนาะ
สบายดี
อ้าว
สบายดีมากไหม
เด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน นี่ต้มหน่อไม้ ร้อนๆเลยนี่ อันนี้ก็ป่นปลา อันนี้มะม่วงสุก
บักม่วงสุก
มะม่วงกกทางหลังอะเด้ มันสุกแล้วพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆหอมๆกินข้าวแล้วจั่งสิกิน
อ่า
มาสบายดีก่อน อัดเชล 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 สบายดีพ่อแม่ป้าลุง
สวัสดีป่าลูก
สบายดียังมาหมดดิ มานั่งพี่ที่พอ ป่นปลาเป็นตัวน่ะมาสิได้แน่เนาะ
สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเลยกินข้าวนำกัน กินข้าวเด้อ
มาเด้อมาเด้อข้าวเช้า
ป่นปลาป่นปลา
ย่างที่บอกห้อยปวดตามตามหา ไว้ไว้ แม่ลูกมากัน ขับมาจะไปจอดเท่าไหร่ล่ะ
เนาะ
บ่ไหวบ่ไหวเจ็บตัวให้ อากาศกายดีไปจอดเท่าไหร่
ไป
เข้ากันขนาดพี่น้องอะ ต้มมาใหม่ป่นปลาเนาะ แซ่บ ข้อยสมัครจะป่นปลาเป็นตัวเนี่ยนี่ป่นผงค่ะข้อยบ่อยากมากปานใด ต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้เนาะ ผัดกันไปนี่แหละสิบอก ผัดไปผัดมา
เอาไม่อยู่พวกกิน
เอ๊ะปิ่งสิฉี่ปิ่งกันอยู่ เอ๊ะ เนาะมาเข้า
มันก็จะมันอะไรที่เศร้า
เจ็บเด้
เอาเสียงหน่อไปเลยพี่น้องเนาะ
หน่อใหญ่ๆก็มีเนาะหากยามมันบ่ทันจืดเอาหน่อแหนงๆมากิน เงาเบิดมื้อ มื้อนี้แฮ่งบ่มีแดด มื้อวานนี้ยังมีแหน่เนาะ
ล็อกดาวน์ปิดมื้อวานเด้ออีนี่พี่น้อง โอ้ปิดไปจนฮอดวันที่6เนาะ หาฟังเบิ่งอาการหา
เพิ่นก็ยามด้วยเนาะ ยามทางขึ้นทางลง เอาเสือกเอาน้ำหมักจับยังไว้เพื่อบ่ให้คนออกเข้า
ช่วงโควิดแถวในเมืองหั้นเนาะ เขาปิดเบิดแถวในเมืองแถวปากเซ เมืองปากเซเขาบ่ให้เข้าเลย ให้เข้าก็ยากหั้นนะ ต้องมีเอกสารอิหยังครบ ตำรวจเขาบ่ให้เข้า
อิหยังครับ อืม ปิ้งซี้นอีดาแซ่บไหม
มีคนว่ามันแถวบ้านนอกหั้นบ่ติดดอกโควิดหั้นนะ มาลางเทื่อก็มี ที่เพิ่นมาจากต่างประเทศหั้นนะ หรือว่ามาแต่ไทยหั้นลักลอบมาอิหยัง แล้วก็บ่กักตัวหั้นนะ เทื่อก็มีคือกันพี่น้องเอ้ย มาอยู่ในบ้าน แล้วว่าลักมาหั้นนะ แต่ว่าแถวบ้านใกล้ใกล้นี่ก็มีติดอยู่ ตลาดแถวบ้านนอกก็ยังสิปิดเบิดอะพี่น้อง เริ่มอึดแนวกินแล้ว แต่ว่าบ่ได้สู้ไปตลาดได้เด้อ จะหาเอง
เฮ็ดติลูกบ่เฮ็ดติเดือดมันสิออกค่ะ แดดออกไหม ได้แต่บ่แม่นยามเฮ็ดเนาะ
น้อย
ยามเฮ็ดเห็นเงาๆแนวนี้อยู่โคกพู้นละ
จักหน่อย จักหน่อยเห็ดก็ออก
เฮ็ดระโงกเฮ็ดปวกเนาะพี่น้อง หน่อไม้ แซ่บไปเลยต้มหน่อไม้หวาน อยากสิออกนะบ่เห็นนะเนาะ จำแต่น้ำมันก็ยังแซ่บ บ่เฮ็ดติเลือดสิออกอุ้ยอยาก บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด ม่วงสุกน่ะจีนแม่ปิ้งให้คือบ่กิน กินจะได้ แน่ อ๋อไปเฮ็ด เอาเอาเอา
บ่ได้เอาบ่วงมาเลย
มันยังจะอยากสดบ่ ป่นปลาตัวเดียวก็กินบ่เบิดเนาะสองคนตัวใหญ่ค่ะ
แม่เป็ด
เดี๋ยวเพศนี่ได้นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> สำบายเนาะ ยังกับปลาไว้กินเพศต่อเนาะล่ะ <laughs> แซ่บเนาะ แซ่บต้มหน่อไม้ไหม บ่ได้กินโดน บ่ได้กินต้มโดน <laughs> มึงว่ามันซื้อกับแกง หัวมันนี่นะเป็นตาแซ่บ
อิ่มแล้ว
อิ่มคือกัน แซ่บได้พี่น้องเอ้ย อาหารมันเนาะฮะ แซ่บ
แซ่บปะล่ะ
อิ่มดี
โอ้กินมาใหม่บ่
โอ้ยอย่ามาใส่กล่องค่ะ จุ๊บนะ จุ๊บกล่องนะ
จุบ
เอ้ยอะพอแล้ว
เอาบ๊ายบายไปลูกนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สบายดี
พอกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ
มักบ่ได้ค่าเฮ็ด
พอกินคลิปหน้าพี่น้อง
กินมะม่วงปุ๊บ
กินมะม่วง
ของข้าวตามด้วยของหวาน
อาหารบ้านนอกบ้านนา
ของบ้านกับบริสุทธิ์เนาะสบายอยู่ต้น
ในต้นมะม่วงครับ เป็น
บางมัน
พอกันขึ้นมาแล้วพี่น้อง
สบายดี